ผมขอโอกาส ให้ผมได้เจอเมย์อีกสักครั้ง อีกแค่ครั้งเดียว ผมทำกรรมกับผู้หญิงสองคน แม่ของลูกที่รักผม กับคนรักที่ต้องเจ็บปวด เพราะความผิดพลาดที่ผมไม่สามารถกลับไปแก้ไขมันได้ ไม่ว่าผมจะไปอยู่ที่ไหน ผมก็เหมือนกับตายทั้งเป็น ยี่สิบปีก่อน สายน้ำนี้พัดพาให้ผมไปอยู่ในที่ไกล ไปอยู่ในที่ที่ไม่ใช่บ้านของผม แต่วันนี้ผมได้กลับมาแล้ว ผมไม่อยากจะไปไหนอีก ขอให้ผมได้อยู่ที่นี่ได้ไหมครับ
คุณ อย่าทำอะไรชนนะ
มันคงเป็นผลกรรมที่ผมจะต้องรับ ผมพรากคุณโกสุมไปจากคุณ ผมก็ต้องทนทุกข์ทรมาน ถูกพรากไปจากคนที่ผมรัก แต่ผมจะไม่ไปไหน ผมจะอยู่กับสายน้ำนี้ อยู่กับเมขลาที่นี่
ผมจะดูแลน้องสาวคนนี้ให้ดีที่สุด จะไม่ทำให้คุณโกสุมผิดหวังเลยครับ ผมสัญญา
พี่แดงสัญญาแล้วนะ
จ้ะ
มันเป็นบาปกรรมที่เราทุกคนต้องชดใช้ แต่ลุงอยากจะให้บาปกรรมที่มันเกิดในเรือนเนี่ย จบลงสักที
กรรมนี้ผมเป็นคนเริ่ม ผมก็ต้องเป็นคนจบ
ชนอยู่นิ่งๆ
ยามเมฆลอยคล้อยบังแสงจันทร์ น้องอ้อนออดคืนนั้น ไม่ลืมกันไปจนตาย
แม่
อย่า ชน
ผมมีความสุขมากที่ได้กลับมาที่นี่